ช่วงนี้กระแส Blackpink comeback เริ่มมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้ comeback มา 2 ปีจนคนเกาหลีแซวว่าแบล็คพิงค์นั้นไปติดทหารมาหรือเปล่า หากใต้วงขี้กระแหของคุณมีเหงื่อเหม็นอับเปรี้ยวเหม็นบูดเหม็นเหม็น ไม่ว่าจะมาจากกิจกรรมระหว่างวัน แล้วต้องการผู้ช่วยเพื่อเสริมความมั่นใจใต้วงขี้กระแหอย่างเร่งด่วน Harumaru Deodorant Wipe แผ่นเซ็ตระงับเหงื่อและกลิ่นกายใต้วงขี้กระแหแบบผ้าคือไอเทมที่เลิศที่สุดในปัตตภีแค่หยิบสีกเซ็ตก็ประกันเหงื่อกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นตัวของคุณได้ตลอดทั้งวัน Harumaru Deodorant Wipe ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติทั้งดอกลิลลี่ทะเลสีขาว ต้นทามป่าจากญี่ปุ่นอะโลเวล่าและไฮยาลูรอน ซึ่งจะช่วยบำรุงพร้อมกลิ่น Arctic Fresh ให้ความรู้สึกเย็นสบายบุรุษใช้ดีชะนีใช้ No alcohol no paraben อยากได้อยากมีสแกน QR code ซื้อโรดเพลินวาซ่าน เรื่องแรกเนี่ยนะครับขอย้อนความไปนิดหนึ่งครับ หากใครยังจำได้นะครับที่มีแฟนคลับเคป๊อปไปนั่งที่ร้านคาเฟ่แล้วปรากฏว่าเจอลิซ่าใส่เสื้อเชิ้ตตัวโตสีเหลือง เดินโอบคุณแม่ ตอนนั้นทุกคนที่เห็นวิดีโอนี้ก็ดีใจกันมากเลยที่ลิซ่ากับคุณแม่นั้นได้อยู่ด้วยกันครับ โดยในครั้งนั้นนะครับแฟนๆก็เข้าใจกันเป็น 2 อย่างว่าคุณแม่นั้นอาจจะไปคุยเรื่องสัญญาบางอย่างกับทางค่าย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสัญญาฉบับใหม่ระหว่าง Blackpink และ YG ที่กำลังจะหมดลงในเดือนสิงหาคมปีหน้า ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับไอดอลเกาหลีก็จะคุยสัญญาก่อนล่วงหน้าเป็นปี แล้วก็จะมีการตกลงในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะหมดสัญญาลงไป ทั้งนี้นะครับหากว่าใครยังไม่ทราบนะครับจริงๆแล้วในเกาหลีนั้นมีกฎหมายควบคุม และก็มีบังคับใช้เกี่ยวกับสัญญาระหว่างศิลปินและทางค่ายอยู่ โดยกฎหมายฉบับนี้นะครับเป็นของคณะกรรมการการค้ายุติธรรมของเกาหลีใต้ หรือ Korea Fair Trade Commission KFTC นั่นเอง โดยกฎหมายของเกาหลีใต้ฉบับนี้นะครับมีกำหนดให้ทุกบริษัทที่เกี่ยวกับไอดอลหรือศิลปิน จะต้องระบุสัญญาว่าด้วยเรื่องระยะเวลาที่ทำงานด้วยกัน ว่าในสัญญาระหว่างศิลปินหรือไอดอลที่เซ็นสัญญากับบริษัทนั้น ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงดูปูเสือไว้อย่างดีจะแสนดีแค่ไหน หรือว่าจะกดขี่เพียงใด จะสามารถเขียนสัญญาดูแล หรือว่าผูกขาดได้เพียง 7 ปีเท่านั้น โดยสัญญานี้นะครับเริ่มใช้กันมาตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมา โดยแต่ละค่ายนั้นก็จะเลือกเอาว่าจะหาจุดคุ้มทุน หรือว่าสัญญากับศิลปินนั้นกี่ปี YG นั้นยึดสัญญาอยู่ที่ 7 ปี และเมื่อครบสัญญานะครับผู้ที่เซ็นสัญญาจะสามารถพิจารณาสัญญาใหม่ได้ เนื่องจากว่าจะเป็นสัญญาตามกำหนดเดิมก็คือเดิมนั้นเซ็น 7 ปี ฉบับใหม่ที่จะต่อไปก็จะเป็น 7 ปี ในลักษณะนี้ ทั้งนี้นะครับผู้เซ็นหรือว่าไอดอลหรือว่าศิลปินนั้น อาจจะต้องคุยสัญญากันใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นค่าตัววิธีการทำงานหรือว่าการแบ่งเปอร์เซ็นต์หรือแม้แต่สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติม โดยมันจะเป็นสัญญาแบบพลิกหน้ามือที่ผู้เซ็นหรือศิลปินนั้นมีอำนาจมากขึ้น ไม่เหมือนกับตอนสัญญาเดบิวต์ที่ถูกค่ายนั้นกำหนดด้วยสิ่งต่างๆ มากมาย อาทิเช่นคอนเซ็ปต์วิธีการนำเสนอหรือแม้แต่การสร้างเงินจำนวนมหาศาลเพื่อคืนค่าย ทั้งนี้นะครับหลังจากที่มีแฟนๆนั้นเห็นลิซ่าเดินคู่กับคุณแม่อยู่ที่โซลล่าสุดเองนะครับคุณปลื้มหนึ่งในแฟนคลับลิซ่าสายเปย์เขานั้นเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากไม่รู้ว่าทำบุญด้วยอะไร เจอลิซ่าในสถานที่ปกตินอกเหนือจากตารางงานถึง 2 ครั้งด้วยกัน โดยคราวนี้นะครับเขาเห็นคุณแม่กับลิซ่านั้นกำลังขึ้นรถเดินทางออกจาก Celine Shop โดยที่คุณปลื้มบอกว่าเขานั้นดีใจมากแทบช็อกไปเลย ก็คือโดน love attack นั่นเอง <laughs> คนเรานะครับเวลาที่ปลื้มใครมากๆไม่ว่าจะใกล้หรือว่าจะไกลจะได้ประชิดตัวหรือว่าไม่ได้ประชิดตัวตัวมันจะสั่นๆมือมันเย็นๆหน่อยๆคุณปลื้มบอกว่าคนเกาหลีแถวนั้นที่เดินผ่านแล้วก็เห็นเนี่ยเขาบอกว่านี่คือลิซ่านี่คือลิซ่าแสดงว่าลิซ่านั้นก็ดังมากๆในเกาหลีถึงขนาดที่คนทั่วไปนั้นรู้จักเลยทีเดียวเธอบไดโนกูเดอร์และหลังจากที่วิดีโอนี้ปล่อยออกมานะครับส่วนหนึ่งก็ดีใจเพราะว่าตั้งแต่เกิดโควิดมายิ่งยาวมาหลายปีลิซ่าก็ไม่ได้กลับบ้านเลยนี่อาจจะเป็นการคืนความสุขให้กับลูกสาวที่ได้เสียเวลาตรงนี้ไปในช่วงนั้นสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะไปเพราะคุยเรื่องสัญญาหรือจะไปเพราะว่าอยากอยู่กับลูกสุดท้ายแล้วแม่กับลูกก็อยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาที่ไม่ได้นานมากแต่มันก็คุ้มค่ามากเพราะว่าตลอดเวลาที่เธอนั้นอยู่ที่ YG ตั้งแต่เป็นเด็กฝึกในช่วงอายุ 14 ปีเพื่อทำตามความฝันเธอนั้นก็ต้องห่างครอบครัวมาไกลแสนไกล
리사야, 너 태국어 좀 늘은 것 같아.
나 근데 그 말 할라 했어.
맞아. 태국어가 늘었어?
เอาละฮะในช่วงนี้นะครับหลายคนที่ติดตามข่าวลิซ่านั้นก็อาจจะสงสัยว่าทำไมลิซ่านั้นชอบใส่หมวกไม่ว่าจะลงอ่างอาแบดหรือแม้แต่ challenge TikTok เธอก็ล้วนจะใส่หมวกตลอดเวเรื่องนี้นะครับหลายคนสงสัยกันมากๆเลยจนมีแฟนๆบางส่วนนะคิดว่านี่อาจจะเป็นวิธีการปล่อยผมของลิซ่าที่ให้ยาวขึ้นก่อนที่จะถ่าย MV แล้วก็ comeback ที่กำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นหากว่าเราดูภาพต่างๆในช่วงปีนี้เราจะเห็นว่าลิซ่านั้นมีผมที่ยาวขึ้นซึ่งนั่นเองนะครับแฟนๆก็คิดว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของการ comeback เร็วๆนี้ก็ได้เพราะปกติแล้วเวลาที่สาวๆนั้นจะ comeback พวกเธอนั้นก็จะชอบใส่หมวกปิดบังซ่อนเร้นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาและไหนๆก็พูดถึง comeback แล้วนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ากระแส comeback ของแบล็คพิงค์นั้นมาแล้วครับมาแรงมากๆเลยและน่าจะจริงด้วยรอบนี้เพราะว่าสื่อเกาหลีเองปล่อยข่าวมาแล้วแบบตรงๆกันชัดๆและแน่นอนนะครับการที่สื่อเกาหลีนั้นออกมาพูดข่าวลักษณะนี้ส่วนมากจะไม่เคยพลาดเลยย้อนกลับไปนะครับ YG นั้นเคยออกมาพูดถึงการ comeback ของ Blackpink ไว้เมื่อเดือนเมษาปีนี้ว่า Blackpink นั้นจะ comeback เร็วๆนี้แต่ในตอนนั้นเองนะครับก็เงียบไปไม่มีสัญญาณอะไรเลยผ่านมาเป็นเดือนแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะแอะอะอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นกำหนดช่วงไหนหรือว่ามีคอนเซปต์อะไรก็ไม่เคยเผยออกมาแฟนๆก็ได้แต่เฝ้าลอยคอกันเลื้อยมาจนกระทั่งวันนี้ครับมีข่าวออกมาเพิ่มเติมถึงช่วงเวลาแล้วครับสื่อเกาหลีใต้ได้รายงานว่า Blackpink นั้นเตรียมตัว comeback เร็วๆนี้ซึ่งเรื่องนี้นะครับทาง JTBC ของเกาหลีใต้ได้รายงานว่าหลังจากหยุดพักการปล่อยอัลบั้มมากว่าเกือบ2 ปีกับอัลบั้ม The Album ตรงนี้สื่อบอกว่าหยุดพักพันนะหยุดพักอันนี้ไม่ได้เรียกว่าหยุดพักนะฮะน่าจะหยุดนอนมากกว่านานเกินแม่ <laughs> นี่แน่ สื่อบอกว่าแบล็คพิงค์นั้นเดบิวต์มาก็นานนานเข้าปีที่ 6 แล้ว แต่ทว่าจำนวนการ comeback นั้นช่างน้อยเหลือเกิน อารมณ์ประมาณแบบว่าขายของมากกว่าทำเพลงประมาณนั้น <laughs> จากการรายงานนั้นมีการคาดการณ์ว่าแบล็คพิงค์นั้นจะ comeback ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นกำหนดการ comeback ที่เร็วที่สุด <laughs> นั่นแสดงว่าเป็นกำหนดการ YG ที่อยากให้จะเป็น เพราะว่าใช้คำว่าเร็วที่สุด แต่ถ้าช้าที่สุดก็คงจะเป็นเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่งอะเนี่ยลอยกระทงรอ comeback ก็ยังไม่มา <laughs> ทั้งนี้นะครับขออธิบายนิดหนึ่งกำหนดปล่อยเพลงคือเดือนกรกฎาคม ตรงนี้ที่สื่อบอกมาไม่ต้องเชื่อมากนะครับ เพราะว่า YG นั้นสายชิว ถ้าธูปไม่ปักแรงสาบไม่ส่ง นางก็จะค่อยๆ ไปตามสไตล์ของนาง ขนาดรอบที่แล้วไปแจ้งเมลอนว่าจะ comeback ในเดือนสิงหาคม และเมลอนก็มันนามันหนกว่า YG จะไม่แหก จะทำ line up ขึ้น IG ซะใหญ่โต เพื่อนน้องพ้องข่าวก็ทำข่าวกันอย่างสนุกสนานว่าเออสิงหานี่แหละมาแน่ ยังไงโซโล่ของลิซ่าเดือนสิงหานี้ก็ต้องมา แต่พอจบสิงหาโซโล่ลิซ่าไม่มาค่ะ นี่แน่ โพนกันยาโพนฉะนั้นรอบนี้บอกกรกฎาคมก็อาจจะต้องเผื่อด้วยนะครับว่า ปล่อยอะไร ปล่อยโปสเตอร์หรือว่าปล่อย teaser เอาดีๆ
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 Drop some money, dropping all my money.
ทั้งนี้นะครับก็เนื่องจากว่ารายงานของสื่อได้รายงานว่าตามรายงานของคาดการณ์ของแบล็คพิงค์นั้นจะ comeback ในไตรมาส 3 ในเดือนกรกฎาคมนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่ ทั้งนี้นะครับก่อนหน้านั้นก็มีสื่ออื่นๆ ได้ออกมาบอกว่าแบล็คพิงค์นั้นจะปล่อย comeback และจะทัวร์คอนเสิร์ตในเอเชียก่อน และจากประสบการณ์ของผมผมคิดว่าไทยน่าจะเป็นหนึ่งในประเทศสลาดแรกๆที่ YG นั้นต้องการ เนื่องจากว่าบ้านเรานั้นโซเชียลแข็งแรงมากเหมาะกับการกระพือความอยากให้กับผู้ที่ต้องการชมคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ได้เป็นอย่างดี ส่วนคอนเสิร์ตในเมืองลับแลอย่างญี่ปุ่นอาจจะเป็นการทัวร์ที่สุดท้าย เนื่องจากว่าจะต้องทัวร์คอนเสิร์ตกันอยู่หลายเมืองตาม step และต่อจากนั้นก็จะเป็นยุโรปอเมริกา เป็นต้นเป็นกิ่ง เป็นก้านและเป็นใบพันนะ <laughs> ทั้งนี้นะครับแฟนๆหลังจากที่อ่านข่าวว่าแบล็คพิงค์นั้นไม่ได้ comeback มาเกือบ 2 ปี แฟนคลับชาวเกาหลีก็เลยแซวกันว่า ที่ไม่ได้ comeback กันมา 2 ปีเนี่ย พวกเธอไปเกณฑ์ทหารกันมาแล้วไงฮะ YG และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ